สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะ สิมาหมกหม้อ ปลาดอลรี่จ้า ใส่กับ ดอกผักจ้า ดอกผักงามๆเลยจ้า ขาวงามบ่ จ้า มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็จะใส่ดอกผักลงไปก่อนจ้า ปลาดอลรี่นี่ สุกง่ายจ้า เอาใส่ทีหลัง บ่เฮ็ดหลายจ้า เฮ็ดนิดเดียว เอาดอกผักลงไปแล้วก็จะเติมน้ำสักหน่อยนึงเนาะจ้าเนาะ เติมน้ำสักหน่อยนึง เพื่อที่จะ ให้มันสุก ผักสุก แล้วก็ เปิดไฟให้หม้อมันเดือดเนาะจ้าเนาะ ในระหว่างนี้ก็จะปรุงเครื่องลงไปเลยเด้อจ้า ใส่พริกที่โขลกไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ความเผ็ดเอาตามชอบเลย ผู้ใดมักเผ็ด น้อยเผ็ดหลายใส่ได้ตาม ต้องการเลยเด้อจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปจ้า เพื่อดับกลิ่นคาว ตะไคร้เป็นตะไคร้ แช่ฟรีซแช่แข็งไว้เด้อจ้า นี่เป็นตะไคร้แช่แข็ง ให้ผักมันสุกเนาะ ปลาดอลรี่แป๊บเดียวก็สุกจ้า พริกสดทิ่มลงไปจ้า เป็นลูกโดด ใส่เป็นลูกโดด ใส่น้ำปลาร้าไปจักหน่อยจ้า หนึ่งทัพพี ก็บ่น้อยแล้วเนาะ ผู้ใดแล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าบางคนบ่กินปลาร้าก็บ่ใส่ก็ได้จ้า ใส่ให้มันกลมกล่อม ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาจ้า ค่อยชิมรสชาติ เกลือสักหน่อยหนึ่งจ้า ครึ่งช้อนชาพอ น้ำปลานิดนึง มันมีความหวานของผัก เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน่อยนึงเนาะจ้าเนาะ ใบมะกรูดนี่ถ้าผู้ใดบ่มี บ่มีสดบ่มีสดสดกะ ซื้อมาถ้าซื้อมาหลายเฮ็ดเฮ็ดบ่หมดกะสามารถฟรีซได้เลยจ้าที่เป็นสีนี่คือใบมะกรูดแช่แข็งฟรีซไว้จ้า ใส่ให้มันหอม เพราะว่าเราเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดปริมาณน้อยจ้าเฮ็ดปริมาณน้อยเราซื้อมาเทื่อหนึ่งก็ใช้บ่หมดจ้าใบมะกรูดเราก็สามารถที่จะล้างแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็แพ็กใส่ถุงฟรีซใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้า ต่อไปก็จะใส่ดอลลี่ลงไปจ้า เป็นปลาดอลรี่ บ่มีก้างจ้าเป็นปลาดอลรี่เป็นปลาที่กินง่ายจ้าและเราก็บ่ต้องเสียเวลาคั่วนำจ้าซื้อเป็นแบบ เป็นแพ็ค แพ็คแช่แข็งมาจ้ามาฟรีซไว้ แล้วก็บ่ต้องเสียเวลาเฮ็ดคั่ว เป็นปลาที่บ่มีก้างจ้าเรากินง่ายมากลองเบิ่งได้เด้อจ้าถ้าผู้ใดบ่เคยกิน ต่อไปก็จะใส่หอมจ้าใบหอมลงไปเลย ต้นหอม หั่นลงไปเลยจ้า ใส่รากผักชีสักหน่อยนึงเนาะจ้าเนาะให้มันมีกลิ่นหอม ใส่ รากผักชี ซอยลงไปเลยจ้า บางคนก็โขลก ลงไปแล้วแต่จ้า แล้วแต่สะดวกแบบใด อันนี้ก็ ซอยรากผักชีลงไปจ้าให้มีกลิ่นหอมของรากผักชีเนาะ แล้วก็ คลุกเคล้า คนจักหน่อยเนาะจ้าเนาะให้เนื้อปลามันลงไปอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวก็จะปิดฝาไว้จ้า ปิดฝาไว้ให้ให้ปลามันสุกเนาะจ้าเนาะปิดฝาหม้อไว้ ให้ปลามันสุกสักหน่อยนึงจ้า ค่ะเดี๋ยวจะใส่ ใบผักอีตูลงไปเนาะจ้าเนาะให้มันมีกลิ่นหอมเพราะว่าปลาเราจะสุกแล้วจ้า แป๊บเดียวก็จะสุกแล้ว ผักอีตูนี่ค่ะผู้ใดซื้อมาหลายใส่บ่หมดก็สามารถที่จะ แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้ได้เด้อจ้า เสียดายเนาะซื้อมาหลายใส่บ่หมดก็แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็สามารถเอามาประกอบอาหารในรอบต่อๆไปได้จ้า อันนี้จะใส่หลายจักหน่อย ให้มีกลิ่นหอมของ ผักอีตู ลงไป เดี๋ยวจะคลุกเคล้าสักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะชิมรสชาติเบิ่งจ้า พอดีเลยจ้าแซ่บแล้วจ้าบ่ต้องเติมหยังเลยก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าสำหรับเมนู หมกหม้อปลาดอลรี่ใส่ ดอกผักจ้า ดอกผักขาวงามบ่ ลองเบิ่งได้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากกินแล้วก็บ่มักกินปลาเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักกินปลาอยากกินก็ลองเอาปลาดอลรี่มาเฮ็ดได้เด้อจ้า เพราะว่ามันบ่มีก้าง ก้างมันน้อยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ว่าเมนูหน้ารอบหน้าคลิปหน้าไอดินถิ่นบ้านบ้านสิเอาอิหยังมาพาเฮ็ดมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ลองเบิ่งได้จ้า สวัสดีจ้า